เรียนท่านประธาน คณะกรรมการประเมินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทที่สาม นักเรียน นักศึกษา ปัจจุบันนำไปใช้และขยายผลดีเด่น ผมนายศิริศักดิ์สายแวว กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม แผนกวิชาพืชศาสตร์ ได้ทำโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในประเภทที่สาม นักเรียนนักศึกษาปัจจุบันนำไปใช้และขยายผลดีเด่น สนับสนุนโดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ปัจจุบันได้ดำเนินโครงการชีววิถี โดยกิจกรรมทั้งสี่ด้าน ได้นำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้ในกิจกรรมต่างๆ ด้านที่หนึ่ง ด้านการเพาะปลูกพืช พืชที่เราเพาะปลูกจะเป็นพืชที่ปลูกตามฤดูกาล หรือว่าปลูกได้ตลอดทั้งปี อย่างเช่น มะละกอ พริก ชะอม กระชาย ผักบุ้ง สะระแหน่ ผักกาด มะเขือเทศ เป็นต้น ในด้านการเพาะปลูกพืชในแต่ละชนิด จะมีการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้ในการเพาะปลูกพืช และยังมีการทำปุ๋ย อี เอ็ม โบกาชิ เพื่อปรับปรุงดิน ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และได้มีการนำฮอร์โมนผลไม้ และมีการทำสารขับไล่แมลง เพื่อนำมาใช้ในด้านการเพาะปลูกพืชอีกด้วย และสามารถลดต้นทุนในด้านการเพาะปลูกพืชเป็นอย่างดี และยังส่งเสริมมีการบูรณาการจากรายวิชาที่ได้รับจากการเรียนการสอนในวิชาต่างๆอีกด้วย ด้านที่สอง กิจกรรมด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ ประกอบด้วย การเลี้ยงไก่พื้นเมือง การเลี้ยงสุกร และการเลี้ยงโคเนื้อ ทุกๆกิจกรรมได้มีการดำเนินงานเพื่อให้เกื้อกูลกัน ในทุกๆกิจกรรม เรามีการนำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายมาใช้ในการลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองและสุกร เราได้ใช้ อี เอ็ม สดมาผสมกับน้ำเพื่อให้ไก่กิน และให้หมูกิน นอกจากนั้นในส่วนของโคเนื้อเรายังนำมูลสัตว์เพื่อมาทำปุ๋ยโบกาชิใช้ในการเพาะปลูกพืช ในการจัดกิจกรรมได้มีการนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ อี เอ็ม ขยายมาใช้ในการลดหรือลาดคอกสัตว์เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเน่าเหม็นในบริเวณฟาร์มสัตว์เลี้ยง ด้านที่สาม กิจกรรมด้านประมง มีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก มีการปล่อยแหนแดงเพื่อเป็นที่เพาะพันธุ์ ทำให้พืชขยายตัว สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกด้วย ในด้านการเลี้ยงปลาดุกได้มีกิจกรรมเพื่อลดต้นทุน เช่น การผลิตอาหารเอง และมีการนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเข้ามาใช้เพื่อบำบัดน้ำเสียที่เกิดจากบ่อปลาเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำ ได้มีการตักน้ำในบ่อปลามาลดพืชผัก ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตเร็วอีกด้วย ด้านที่สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม จะมีการนำ อี เอ็ม มาใช้ในการล้างห้องน้ำ และนำ อี เอ็ม บอลมาบำบัดน้ำเสีย สำหรับด้านสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมที่พักอาศัยของเรา มีสารเคมี และมีสิ่งเจือปนที่ก่อเกิดอันตรายต่อเรา เราจึงได้นำจุลินทรีย์ อี เอ็ม มาใช้ในการทำความสะอาดอาคารต่างๆ ที่พัก มาใช้ในการทำความสะอาดอาคารที่พัก มีการถูพื้น เช็ดกระจก และฉีดพ่นบริเวณที่พัก และยังนำ อี เอ็ม ขยายไปใช้ในห้องสุขา เทราดพื้น ล้างห้องน้ำทำความสะอาด เทใส่ชักโครกโถปัสสาวะ ท่อระบายน้ำทิ้ง ทำให้น้ำสะอาด ไม่ส่งกลิ่นเน่าเหม็น ช่วยย่อยสลายกากตะกอน แก้ไขปัญหาท่อตันโถส้วมเต็มอีกด้วยนะครับ